สิ่งที่ดอยคำอยากให้คุณนึกถึง ถ้าคุณกำลังมองหาน้ำผลไม้แท้ดื่มสักกล่อง ขอแนะนำน้ำมะขามป้อมและน้ำบ๊วยรวม สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ผสมน้ำผึ้งที่เราอยากให้คุณแช่เย็นและเขย่ากล่องก่อนดื่ม เพื่อรสชาติที่ดียิ่งขึ้น ถ้าอยากรู้ว่าเขย่าแล้วมันดียังไง ลองเขย่าดูสิ เพราะไปเขย่ากระเป๋าสตางค์ชาวบ้านให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เขย่าต้นมะขามป้อมให้ลูกหล่นจากต้นแทนการตัดต้น เพื่อคงสภาพป่าให้สมบูรณ์อย่างยั่งยืน เขย่าวิถีชีวิตให้พวกเขาได้กลับมาอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา เราจึงอยากให้คุณได้เขย่าเพื่อสิ่งที่ดียิ่งขึ้นไปอีก เพราะช่วยเขย่าลำไส้ของคุณให้ระบายได้ดีขึ้น เขย่าสุขภาพผิวให้สวยใสขึ้น เขย่าความสดชื่นให้คุณชุ่มคอยิ่งขึ้น เขย่าก่อนดื่มเถอะครับ ดอยคำอยากให้คุณเขย่าเพื่อสิ่งที่ดียิ่งขึ้น